สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับแพทนะคะที่ Ford ดอนเมืองเนาะเดี๋ยวเรามาดูรถลูกค้านะคะ ที่แต่งจาก Ford ดอนเมืองนะคะ อัปเกรดเป็น Mini Raptor เนาะค่ะเดี๋ยวมาดูรถกันเลยค่ะคันนี้นะคะลูกค้า จะดูเหมือน Raptor มากเลยค่ะแต่จริงๆเป็น XLT นะคะ เพราะว่าลูกค้าได้ request เราอัปเกรดอะค่ะเป็นตัว Raptor ค่ะ ชุดแต่งก็จะมีนะคะกระจังหน้าค่ะ FORD นะคะ มาพร้อมกับไฟสามดวงเนาะแล้วก็ด้านหน้าด้านล่างนะคะกันชนหน้าค่ะเป็นของ F150 นะคะ มาพร้อมกับไฟตัว C เนาะ ก็ไฟค่ะลูกค้าอัปเกรดเป็นไฟ Mustang นะคะ มาพร้อมกับ daylight แล้วก็ไฟสามขีดเนาะแล้วก็ใส่ครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำ ด้านเนาะเพื่อความดุดันความดูเข้มอย่างเงี้ยค่ะ ด้านข้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะอันนี้โหดมาก <laughs> ล้อแม็กค่ะขอบ 20 นะคะ ของ Toxic ค่ะ พร้อมยางออฟโรดนะคะ ด้านในค่ะ ดูเลย โช้คนะคะเป็นของ อะไรเนาะ
Profender ครับ
Profender ค่ะ แล้วก็ใส่ sub tank มาด้วย ตัวนี้ยกสูงขึ้นอีก 2 นิ้วนะคะ ด้านข้างค่ะลูกค้า request มาเป็น wide body นะคะ ใส่มาให้ดูแบบดุดันดูใหญ่ขึ้นจากตัว XLT นะคะ ก็ แปะสติ๊กเกอร์ค่ะตัว Raptor มาด้วยเพื่อให้ ดูแบบ โหดขึ้นอะไรเงี้ย ด้านหลังก็มีนะคะ เป็น sub tank เนาะจะเห็นไหม sub tank ตัวใหญ่มากเลย ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรด้านหลังมากนะคะ ก็จะใส่ liner เพิ่ม แล้วก็ มีกันชนมาจากFord XLT อยู่แล้วเนาะแล้วก็ดูรอบๆกันนะคะ รวมๆแล้วนะคะ รถคันนี้ก็จะดูดุดันขึ้นดูแบบว่าเป็นแบบ พร้อมที่จะลุยพร้อมที่จะแบบว่าออกไปออฟโรดออกไปลุยๆอะค่ะ ด้านในลูกค้าก็ดูเปิดไม่ได้ ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้คือ Ford ดอนเมืองนะคะ เรามีรถ Ford ทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ลูกค้าได้ดูนะคะ แล้วก็ request มาเลยว่าลูกค้าอยากได้ชุดแต่งแบบไหน อยากได้มากอยากได้น้อยอะไรเงี้ยค่ะ เราก็สามารถทำให้ลูกค้าได้เลย ก็ยังไงฝากฟอร์ดดอนเมืองด้วยนะคะ ติดต่อที่ปรึกษาการขายของเราทุกคนได้เลยค่ะ